ນກ ເຈົ້າ
ສະບາຍ ດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ สวัสดี เอฟ ซี บ่สุขสุขคนเนาะ มื้อนี้บ่าวสุขซื้อนกเจ้ากับเขาเจ้าเนาะ นกเจ้าตัวหนึ่งสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
โตบักใหญ่
ประมาณจักบาทเนาะสิบพันกีบ
สามสิบกว่าบาท
ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะตัวหนึ่ง
แม่นสม
สามสิบเจ็ดแม่นบ่
เออ
ประมาณนั้นแหละมั้ง
ประมาณนั้นแหละสิบพันนะพี่น้องเอ้ย
บ่
เขาเจ้าเอามาขายเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่เขาเจ้าเอาแหลมแทงเอาเนาะ มันนอนอยู่ตามกกไม้พี่น้อง นก
แทงได้เฉยเนาะ
อืมแล้วอันนี้ฮะ มื้อนี้สิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มเมนูพี่น้องเอ้ย
ต้อง
แกงใส่หน่อไม้ส้มให้พี่น้องเบิ่งหรือว่าลาบก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แล้ว
อืม ลาบมันก็แซ่บ กระดูกมันอ่อน
อยู่ลาวกินได้เนาะพี่น้อง หาว่าอยู่ไทยเป็นสัตว์สงวนบ่ตัวนี้นะ
บ่
อืม แต่แม่นจะบ่
มีหลายอยู่
หรือว่านกขาวๆนกกระยางบ่เป็นสัตว์สงวน นกอันนี้นะนกเจ้านะเป็นสัตว์สงวน
แม่นสมบ่นกยางพู้นก็มี นกเจ้าบ่มีอยู่ไทย
นกย่าง
ก็มีคือกัน
อืม
นี่สิบ่มี
นกย่างมันแนวใดแม่มันก็คือนกเจ้านี่บ่
มันขาวเบิด เออ มันแต่มัน
สีขาวมันก็คือนกเจ้า
มันโตใหญ่กว่านี้ มันย่างคือเป็ด
โอ้
น่ะมันลงเดี๋ยวขาวๆนี่ชีวิตนะนกเจ้าเออนกยาง
หากบ่เคยได้กินจักเทื่อนกยาง เคยได้กินแต่นกเจ้า เพราะว่านกเจ้านี่มันสิบ่คาว
นกย่าง
มัน
นกย่างมันคาบบ่แม่
นกเจ้านี่ของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
จักแหล้ว
เคยกินแต่ตอนยังน้อยอีแม่ละอ้อมกินเนาะตะกี้อ้อมก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
มันในยามนี่พี่น้องนกเจ้า กินเลย
กินโลด
เลยเอาเลยอุ่นอันนี้ไว้ก่อน
แกงกินเพลนกเจ้าบางทีตัวน้อยๆนี่นั่นแม่เนาะ ซ้ำบ่กันกับนกไก่นาเนาะซ้ำกันเนาะ
อืม
คิดว่ามันสิตัวใหญ่มันตัวส่ำนี้ นกเจ้าเผาขนมันออกเนาะพี่น้องบัดนี้ เผาขนบัวมันออก
ให้มันโหด
นกเจ้ามันสิซบแหลมๆเนาะ นกเจ้า
ได้ฮอดตู้สุดดอกบัดนี้ ใหญ่อยู่บ่พี่น้อง
ตัวน้อยๆเนี่ย
น้อย ตัวน้อย ๆ
<laughs> ในตัวหนึ่งยังบ่อิ่ม ຂ້ອຍໄປເຍືອງບໍ່ເຄີຍ ເຄີຍໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ ตอนไปเยื้องปีกาย
ได้ตัวหนึ่งเนาะ
เยื้องบ่เป็น นกอันนี้มันต้องไปเบิ่งว่ามันสินอนบ่อนใดพี่น้อง แล้วก็ยามกลางคืนก็ไปเยื้องเอา แล้วก็แหพร้อมเวลาติง ติงหน่อยหนึ่งมันก็บินหนีล่ะ หากินยาก หลายอยู่บ้านบ่าวสุขนี่หลายอีหลีอะบินเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะแม่ยามแลงเนาะ
อือ
แต่ว่าเอามันบ่ได้
ได้ แต่มันเอาบ่ได้ตอน
ได้เฮ็ดให้มันหลาย
จักมันนอนอยู่บ่อนใด คันรู้จักบ่อนนอนหั้น เอาหมากกระทุนไปเยอะ
นกอันนี้มันไข่จั่งใดเดะเนาะ บ่เคยเห็นรังมันจักเทื่อ
โอ้ย มันก็อยู่ป่าพู้นแหล้ว ไผสิเห็น
เห็นแต่ยามนี้เนาะแม่ยามหนาวเนาะ มันจั่งมีนกอันนี้เนาะ
อืม
มันบินมา
ยาม ยามข้าวเขียว มันก็มีบินเป็นหมู่
จักมันมาจั่งใด นกอันนี้มันไปตามฤดูดอกเนาะ
อืม
บัดยามร้อนร้อนน่ะมันไปอยู่ไสเดะเนาะ
ยามร้อนบ่มีมันอยู่ไสบ่เห็นมันบิน ยามหนาวหั้นเห็นหลาย
บินมันบินไปอยู่แถวใดเดะเนาะ
อืม อยู่ป่าแหละเฮ้ย จักมันอยู่ไสมันกระแจกกระจาย บาดมันโฮมมันก็โฮมหั้น กระแจกกระจายก็บ่เห็นมัน อืม
บัดนี้เราสิคั่วพี่น้อง มีแต่กระดูกเด้อ นกอันนี้ ตัวหนึ่งก็อิ่มแล้วเนาะ ของแซ่บพี่น้อง
กระดูกอืม <chuckles>
ให้มีแต่ซี้นเนาะแม่เนาะ
อืม
หม้องหน้าเอิกมันน่ะ
มันอ่อน กระดูกมันก็อ่อน มัน มัน มันกินได้ หยำได้ คันลาบหั้น
ผักลาบเนาะแม่เนาะ
เออ คันลาบหั้นมัน มันหยำได้เบิด
แต่ว่าตัวนี้เราสิแกงใส่หน่อไม้ส้มเอาเนาะพี่น้อง
แม่แต่หัวไข่ไก่เนาะ
อืม
มันจั่งมักหั้นนะ มักกินแกงหน่อไม้ส้ม
มักแหล้วแนวแซ่บมันหั้นพิษแต่กระเพาะน้อยน้อยกินบ่ได้ดอก
กินบ่ได้ดอกของดอง
โตมันยาวให้เด้ ก็หลายเติบ <chuckles>
สิเอาเลยบ่หั่นส้มน่ะ
มาแล้วเฮ้ย
เจ้าบ่ลอกเอา มันกินแต่ปลา
ก็
มันบ่อันนี้
บ่ อันนี้มันออก
มันกินปลานก มันบ่ค่อยสกปรก
ปลาขี้กระเดือนมันก็กินหั้นแหละ คันมันเห็น
ยังไหม
แมงไม้
คันมันสิถ่ากินแต่ปลาผู้ที่มันตาย
อื้อ เผื่อมันสิได้กิน
ເອີ ກິນຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ອຶດ ຍາມນີ້ມັນກໍຍ້າຍມານີ້ ເຫັນບໍ່ ມັນຍ້າຍມາແຖວນາ ມັນກໍມີຂອງກິນ
มันสิกระเดือนยามนี้มันบ่ได้กินดอก
ຍາມແລ້ງຈັກມັນໄປໃສ ມັນໄປຢູ່ແຖວໃດ
โอ้ มันก็อยู่ป่าโหอยู่ โอ้ ยามแล้งเนาะบ่เห็นมันได มันอยู่บ่อน
ມັນຍ້າຍ ถิ่นนกอันนี้
บ่อนถ้ำเด้อ
แต่อยากไปเห็นเนาะหม้องมันอยู่ยามแล้งเนาะ มันสิไปอยู่ไสเดะ
จะได้สิเห็นมัน
มันไปอยู่ผีภาษาบ่จัก
มันไปอยู่ <laughs> มันไปอยู่แถวบ่แม่นบ้านเรา
อืม
แบบนกในข่าวสารคดีนี่
อืม
มันย้ายถิ่นไปอยู่
สิแม่นบ่จัก ฮอดยามแล้วมันจั่งมา
มันข้ามไปอยู่ไทยบ่จัก <laughs> มันบินไปต่างประเทศเนาะ <laughs>
ไปอยู่ถ้ำ
ข้ามไปนี่
เนี่ยพี่น้องภายในอันบ่มีอิหยัง
เขมร
ตับไตไส้พุงมีเท่านี้
ตับเอาบีมันออกเลยได้ไหมก็คือไก่หั้นแหละแต่ว่ามันน้อยกว่าไก่เนาะ
เดวีมันก็ได้ ใส่มันก็เอาเด้อ
สายมันเอาเด้อเด้อ
เอาเลยบ่
มันบ่มีอิหยังเบิ่งติฮะ
ก็เฮ็ดมันออก
เด้หม้องดำๆมีแต่อันนี้ เดี๋ยวนะมีแต่ซี้นมัน
ตัวน้อยๆ
ส่ำไก่น้อยเนาะ
บ่มันปานใด
นกไก่นายังตัวใหญ่กว่าบ่แม่
อืม
จิ้มโลดได้ไหม
อืม ก็มันมัน
นกไก่นายังตัวใหญ่กว่าพี่น้อง นี่เด้อ
นี่ <laughs>
หากินยาก
สัตว์สงวน <laughs>
อยู่ไทยยังกินบ่ได้เลยเป็นสัตว์สงวน ลักกินหั้นแหละได้อยู่ดอก คือเรากินจั่งซี้นะ ก็บ่มีไผเห็นเนาะ แต่ว่าคันคืออยู่ไทยเขากินเขาต้องกินแบบบ่ถ่ายคลิป <laughs>
อืม
กะปอมก็ยังเป็นสัตว์สงวน
บ่
อืม
อืมน้อยก็ได้ไปแฮ่ง
อืม อันหนึ่ง อันน้อยเหี่ย กะปอมก็กินบ่ได้
แม่นซะบ่ว่า
อืม
คือสิสงวน
แม่นซั้นบ่
อ่ะยังบ่ใช่
บ่แม่น
แม่นแล้วมันบ่ได้
ทางเพิ่นบ่ได้
กะปอม
มีป่าหลาย
กินบ่จักทางไทย
กินแต่ว่าแถวอีสานเขาเจ้าก็กิน
บ่
นะเป็นสัตว์สงวน
บ่
ไปกินเขาก็ไหมคันเขาเห็น
อืม
ไอ้พงเด้เลาเว้า ผัวไอ้หูนะเลาเว้า
อืม
กินบ่ได้อยู่พู้นเลาว่า
เฉพาะบ้านเราบ่จัก
เป็นสัตว์สงวน หะก็ทั่วประเทศตั่วเฮ้ยกฎหมายเขา
ทั่วประเทศไทยนั่นแหละกฎหมาย นี่ก็ได้เติบ
อืม
ตัวน้อยอยู่ดอกก็ได้
<laughs> พอดีอิ่มคาบหนึ่ง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
พอดีอิ่มคาบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไปเอา
แกง
ลงเลย
ไปขัวก่อนนะเนาะ
อืมหัว
ครับเดี๋ยวกลับไปขัว
ตำแล้วบ่มาพริก
กินข้าวเพล
ตามมา
บ่แม่นใส่กระเทียมบ่
พี่น้องเอ้ยแล้วข้าวแล้วน้ำเลยเนาะเมื่อวานนี้
ใส่ผักเสียมนำบ่
อืม
แบกขึ้นเหล้า
มันเป็นสีจาง
เนี่ยมันไปหน้ากับผม
แม่นบ่แม่
มันจะหอม
กว้างไปเดินบ่มีข้าวบ่มีน้ำเลย
บ่ พ่อพ่อโอ้ยมันเผ็ดโพด
มีแต่ตอเฟือง ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาแซงนะปีนี้
มันหน่อไม้ส้มบ่ต้องใส่เผ็ด
แม่นบ่อีพ่อว่าสิเฮ็ดอยู่
เอาเราว่าสิปรับนา
ปรับหน้าย้านบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้คันปรับทันก็ย้านไป
สิไปเฮ็ดหยังเฮ้ย ดูเฮ็ดแท้
สิปรับหน้าก่อนหั้นแหละว่าเฮ็ด
ปรุงก่อนติ
ปีหน้าจั่งเฮ็ด ปีนี้บ่เฮ็ดดอกปรับนาเอา
ปีหน้าจั่งเฮ็ด
ปรับหน้าอย่างเดียวซะบ่ต้องเฮ็ด
ปรับหน้าแล้วสิเลี้ยงปลาหั้นแหละ
ตำบักพริกอันนี้
สิเอาปลามาปล่อย
เอาปลามาปล่อยแต่ข้อยว่าหว่านอันนั้นใส่เนาะแม่เนาะ
อืม อืม
หว่านข้าวใส่ใส่หม้องแก่มันแล้วก็บัดนั้นไปดำ
อืม
มันต้องควัดให้มันเลิกๆขุดลงอีก
เอาปลามาปล่อย
ไปอันนะ
ไป
อืม
หมูน้อยๆมาจัง
อืม
อืม ปรุงก่อนบ่นี่จั่งสิคั่ว
อืมใส่ปรุงเรียบร้อยก่อนจั่งคั่วมันจั่งหอม
อืม การแกงเราต้องปรุงก่อนแล้วจั่งคั่วเนาะพี่น้อง
แม่ แม่ใส่น้ำมันหอยนำบ่
บ่ใส่ดอก ใส่บ่แม่ มันสิบ่นี่บ่
ข้อยบ่เคยเดะนี่ใส่ตามอีแม่
ใส่น้ำปลาใส่ผักเทียมนี่เอออันนั้นพะนอก็ได้เออพะ
ขั่วนกเจ้า
โอ้ใส่ฮอดขนอ
นอ โอ้จะใส่ได้โพด
น้ำมันหอยหะบ่ใส่ปลาแดกนั่นนะ
บ่ปลาใส่น้ำมันหอยแล้วก็มาใส่ปลาแดก
เค็มแหละ
กูว่าบ่ใส่ปลาแดก
ใส่ข้าวเนาะแฮ่งสิเค็มนะ
พ่อเอาพ่อเอาสิเท
เจ้านะ
คั่วก่อนมันน่ะจั่งปรุงทีหลังเอา
ตัวจังปรุงอันนะจอกแนวตั้งจอกอยู่ในอันนั้น
เริ่มฟดแล้วพี่น้อง อื้อหือ
อยู่นี่บ่มีคน
ตอนน้อยหนึ่งเนาะ สิใส่แต่อันนั้นได้หลายๆ หน่อไม้ส้ม
มัน
แม่มันติดหม้อเด้นี่แม่
เออ
มันติดหม้อ คนมันก็ติด
อืมเอาน้ำฝนมาหยอดอืมหัวมันหอมตูหอมหอม
อืม อืม ได้บ่ส่ำนี้
ได้บ่หอมผักเทียมจ้ะ โอ้หอมแหละเนาะ
หัวสิงไคหั้นเดะ ลาบนกเจ่า
คั่ว เออ แกง
แกงนกเจ่า
แกงหน่อไม้ส้มเจ้า
แกงหน่อไม้ส้มใส่นกเจ้า
แกงนกเจ่าใส่หน่อไม้ส้ม
กระดูกมันอ่อนอ่อนได บ่แม่นมันสิแข็ง หยำกระดูกมันได้
หนูหั้นนะ เราสิเอามาเฮ็ดจั่งใดวะหนู
หนูก็มีแต่ แต่หมกแหน่เฮ้ยแซ่บ
หมกบ่แซ่บดอก ผัดหั้นนะ
เอามาคั่วคั่วก็แซ่บนี่
ปิ้ง
คั่วแนวนี้ใส่
ปิ้งหั้นก็สิแซ่บ
ปิ้งลาบก็แซ่บหนู
พอปิ้งกินเป็นยังไงปิ้งแบบกรอบๆ
เอาต้มไม้ส้มลงเด้อ
บัดนี้มันเอาหน่อไม้ส้มลงเนาะพี่น้อง
อืม
เราคั่วบักเหิงเหิงมันล่ะ
อืม
คั่วจนซี้นมันสุกหั้นแหละ แล้วก็ใส่น้ำ
อืม
ใส่น้ำแล้วก็มาใส่ อั่น หน่อไม้ส้มเนาะ
อืม บ่ บ่ใส่น้ำได้ แกงหน่อไม้ส้ม
พอแล้วบ่น้ำส่ำหั้น
ตอนได้บ่จ๊ะ อื้อ
พอแล้วซั้น
มันบ่พอก็เติมมา
บ่ใส่หน่อไม้ส้มหลายดอก
อื้อ
ใส่เบิดแบบนี้ก็ได้
อะ พอดีแหละ กินตอนหน่อไม้ส้มมันจั่งแซ่บ นี่ก็ได้เด้อเดะ ครึ่งหม้อ
แกงวิญญาณนกพี่น้อง
<laughs>
ใส่หน่อไม้ส้ม <laughs>
แกงวิญญาณนก
แกงนก แกงนก ชิมเบิ่งหั้นแหม แซ่บบ่
ยังจางอยู่หน่อยหนึ่ง แซ่บ
เอาเกลือเอาหยังมาใส่ก็ได้ ปลาแดก
อะ พามา หม้อมาปึ๊บ บาด
ถ้ามันสุก อื้อ ตอนนี้ก็พดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เราท่าเหิงเหิงเติบ จนหน่อไม้ส้มมันสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาผักอีตู่ใส่เนาะ
อิหยังอันสมาไข่บ่ได้
นี่คือผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนั่นเอง คนลาวสิเอิ้นว่าผักอีตู่ทั่วประเทศเนาะ
ผักอีตู่ <laughs>
คนอีสานก็เอิ้นคือกันผักอีตู่ แต่ว่าภาค ภาคกลางเอิ้น ภาคกลางของ อ่า คนไทยจะเอิ้นใบแมงลัก ใส่มันสิหอม
ใส่ผักอีตู่บ่ฮะ
อืม
อืมตัวแสบเนาะ
อืม
แนวแสบได้ออมนกแกงนกใส่อืม
แซ่บกว่าแกงไก่เป็นเท่าใดเท่าเนาะพี่น้อง
อืมแซ่บปรุงไปสิขัวตั๊กแตนบัดนี้เอามาตั๊กแตน
แสบกว่าแกงไก่
อืม
ยังลูก ไปใส่
ไป
ไปมึงเนี่ยว่าบางอย่างมันนึงอย่างเนี่ย
ไปไสปาน
เออ
ไปไส
ไป
สบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดีแน่ลูกสบายดีแน่สบายดีแน่
เฮ็ดเบิ่งลูก
อ่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสบายดีพี่น้อง
เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดคือใหญ่บอกเบิ่ง
เห็นบ่แม่ใหญ่เห็ดอ่ะ
เฮ็ดแน่ลูก
เฮ็ดคือใหญ่บอกเบิ่งอ่ะอ่ะป้าป้าก่อนจบ
เฮ็ดคือใหญ่บอกเบิ่ง
เอาเบิ่งเฮ็ดเบิ่งลูกเอา
เอาจอกออกก่อนติลูกเอาจอกเออเอาเฮ็ดลูกเอาเฮ็ดสบายด
เขาบอกเอาจอบออกก่อน
ไปหาบ่าวสุ
อ่ะสบายดี
ี
นางเอ้ย
อันนี้ไกล
<laughs> มาจากดอก
หัวแล้วปัดหัวหมูหัวปะหัวนะ
ทางนี้สิขวานี่ตั๊กแตนพี่น้อง จับตั๊กแตนมื้อนะ
หัวตั๊กแตน
เอาได้จิหล่อนำบ่ฮะ จิดีด
แมงจิ้งหรีดนี่ดิจิ้งหรีด
แมงจิ้งหรีด
ไปหาซื้อไฟอันนั้นมาไต่บ่วะ
ก็ได้
ซื้อไผ่แมงใหม่ไปย่างซุปพอได้กิน
จิ้งหรีดธรรมศาสตร์นี่แซ่บเด้อนี่นี่นี่
มันแพงหลายเป็นเท่าใดเป็นพันบาทพู้นวะ
พันบาทผู้
บ่
อืม
ว้าคือแพงแต่ว่าไผ่
ให้ว่ามันถูก
อืมใช่เด้อถ้าไม่ใส่เนาะต้องใส่
ดอดได้หน่อยนึงเนาะ
อืม
มันแพงอะดี
มันเป็นชุดมัน มันมีชุดมา ซื้อแล้วก็ไต่เสียงแมงจีดีดมาบัดนี้ โอ้ ซ้ำสิเอาเด้อบาดเรา
บ่
มีไฟได้เนาะมาตัดอีเลือดเฮาได้ซ้ำสิได้ได้นี่เนาะ
ซ้ำสิได้อีดอกอยู่ในนี่อืม
อืม
เลือดเฮา
อยู่ในบ้านเฮานี่มันสูงตั๊กแตนนี่ก็เก็บอยู่เฮือนแล้วนี่ตั๊กแตน
หญ้าก็หลาย
นี่ก็เปิดไฟนำพี่น้อง ตั๊กแตนมันก็มา
เปิดไฟซื่อๆมันก็บินมาเองเนาะ
ตัวสปอตไลต์ตัวนี้ มันยังสิมีไฟแสงสี
มือมันได้มันก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืมมื้อได้
มือได้หันเปิดไฟธรรมดามันก็ยังบินมาหาหลาย
อันบัดมื้อบ่ได้มันก็บ่อันนั้นบ่มา
มันข้ามก็มีบ่ มันข้าม
จ้ะ
มันข้าม
สบายดีพอนี่แหละ
ถ่ายคลิป
มื้อนี้อันหมู่ว่าน้อยมาเนาะ มาเล่นน้ำ
สบายดีเด้อ
สบายดี
หมู่มาเด่นน้ำพี่น้อง
ชื่อจะได้ล่ะ
มาจากมาจากไซก่อนบ้านไหน
หมอนี่หมอนี่มาจากกระดึม
เดี๋ยวดู
จากกระลืม
ส่วนข่อยมาจากลักจึง
ไป
อืม
อันนี้มาแต่เมืองโค้งเนาะส่วนข้าพเจ้าเองก็มาแต่บ้านน้องฮีน
มาแต่เมืองคง
บ่าวจอนบ่าวจอนกับบ่าวหยังน่ะ
บ่พุกพุ่น
มาปลุก
บ่พุกพุกบ่ตื่นจักเทื่อ
มาปลุกเนาะ
มื้อนี้ก็มาฝากท้องนำเบาน้อยเนาะ
แกงนกเจ้าแกงนก
เอาเลยได้เดี๋ยวนะ
เอาเลยเอาเลย
เจ้า น่าจะยับไปอีก
ของแสบ
เอา
หน่อยหนึงไหม
เลย
ฝากท้องคือ
ไปยับไปยับไป
คือกันเป็นคนมานี่บ่
อืมปกติ
กุชกระกุชกระบริกานั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวจะพาไปไปหาดอกทง
ได้กินนกเจ้าพอดีมาอะเนาะอ้าว
โอ้มีวันคืออะไรเถอะวะ ไปเลาะใช้เฮ้ย
แกงนกเจ้า
ดับลูก
สวัสดีค่ะ
แกง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลาบหมูโคตร
เยี่ยมดีเหรอนะ
สวัสดีค่ะ
นะ
อ่ะ
อ๋องามมาก
ข้อยกินบ่ได้หรอก
มันยังกินบ่ได้
มากินเป็นหมู่จะบอกเจ้าย้านเจ้าบ่หากิน
กินแมงตั๊กแตนหน่อยติกิน
กินได้
กินหยังบ่ได้
ตั๊กแตนกับ
กินเด้อ
ข้อยเจ็บ
แกงอันนี้
เป็นโรค
กระเพาะ
หน่อไม้ส้ม
กระเพาะ
อืม
เป็นกระเพาะ
เพิ่นเจ็บกระเพาะเพิ่นเป็นกระเพาะ
กินหยังบ่ได้
เลาะป่าไปหาปลาขอนบ่
<laughs>
มันบ่ทันขอนติหยัง
อ๋อว่า
แม่นแหละ
พากันไปหา
กระเพาะย่อมได้ขนาดคำอันนี้
อ่ะเดี๋ยวบ่าวเอานี่ให้อันนี้นี่
ทำไมสมแห้งพิษแน่นอนแม่
เออ
พิษ
ต้องซื้อ
พิษนักโดดแหละ
กินบ่ได้
นี่ไงกินได้
หนึ่งป้า
เอานกเจ้าเป็นตาแซ่บ
จะเป็นไร
บ่ต้องอายนะ
ไหมเฮ้ย
บ่ต้องอายเด้อกินข้าวนำกัน
กินปลาบ่แซ่บเนาะ
ปลาเค็งทอด
<laughs>
อืม
แน่แน่แน่
อืม
หวานเนาะ
อืม
อืม
ชอบจังเลย
มันนี่นอนมันนี่
คันว่าบ่เจ็บกระเพาะว่าสิพาไปหาดูอยู่ดอก หาเอาชีวิตรอดผมบอก
หาจะบิดดอก
เป็นดงวะ
<laughs> อยู่กลางป่าเลยเนาะ
อยู่ป่าอยู่ดงอะ
เป็นดงเป็นอันนั้นบ่
เอาเต็นไปนำคืออยู่ดอก
ไปสร้างที่เพชร
เอาเชิญนะยังไปแล้ว
ไปสร้างที่พักเองหั้นนะแบบพักไว้
เอาต้นไม้เฮ็ดเป็นซุ้มเป็นหยังหั้นบ่
อืมได้ลง
อ๋อ
อืมคันไปก็นอนอยู่เทิงต้นไม้คืออยู่ยามนั้นแหละครับไม้หักก็ตกบัดนี้
อืมมันเป็นอันว่าป่าสงวนบ่
บ่ติเป็นแบบภูแต่ว่า
หรือว่าเป็น
อืม
เป็นดงแบบ
เป็นดงเขาเฮ็ด
เป็น
เขาเฮ็ดสวนเฮ็ดมัน
สวนเฮ็ดไร่
เฮ็ดสวนเฮ็ดนา
เฮ็ดไร่
อืม
มันก็สิมีป่าสงวนนำ
มันก็มีสงวนส่วน
ให้
หน่อยหนึ่ง
คันบอกง่ายๆก็ว่าให้
หนึ่ง
อืม
ทางนั้นคือสิแม่น
คักอยู่นะ
สงวนเด้อต้นไม้ใหญ่
บรรยากาศ แม่น
มันมีหม้องหนึ่งที่สงวน
มีมีแต่หม้องเดียวนี่เนาะ
เนาะ
มีแต่หม้อง
เขาสงวนมีเขตหนึ่ง
ไกลนั้นก็แปลนเบิด
ทางหลังน่ะแปลน
และตั๊กแตนมันเฉย
เก็บอยู่ในเรือนนี่แหละ
เก็บเอา อันอันนี้มา
มันบินมา
หาไฟ
คือเพิ่นจะงวนไปกับข่อยเนาะถอน
ได้แท้เนาะ
มันเลย
ออกมาเบิดต้นโลดวางแผนไว้ได้เนี่ย
มันไปนะ
มันเคยกับข้าวเหนียวเด้อ
มันเนาะตั๊กแตน
แซ่บอยู่เนาะอยู่เนาะมันมะ
มันดี
อาหารแต่กระโดด
มันเก็บบางหันบ่มันนำหั้นเนาะ
อืม หยกตัวหนึ่ง กำลังตอนกันได้
อืม ให้มันเนาะ
มันบ่ถึง
มื้อนี้ได้กิน
เอาไปมันมา
อืม
ได้กิน ได้กินแกงตัวตัวเราซื้อเท่าใดก็บ่ออก
หยัง
เจ้า
กินแกงตัวซื้อเท่าใดบ่ออก
หกงะ หกงะ
เจ้า
แม่น
เจ้า
ซื้อซื้อกูดีกว่า
ซื้อกูบีกบ่ออกจักดี
อืม หกยาก หกยาก
ปานก็กินคือกันมันกินหยัง
อืม
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
ยำเขา
โดยไว้สิกิน
นั่นก็ตับ
ยำเขายำเขาสองเม็ด
อืม บาย
อ่ะ ตาให้มันจกเบิ่ง สิส่ำใด
บ่แนบเนาะคนคนแปลกหน้ามามันบ่แนบครับ บ่สนครับ
ปลาสิโธ่
อ๋อ
อืมคำใหญ่แล้วล่ะเนาะ
แล้วอยากเขา
สายตา
จ้ำนี่จ้ำนี่จ้ำนี่จ้ำแกงนกเจ้านำ
เบิดแล้วลูก
เนี่ย
หายใจขึ้นนะ
จ้ำแกงนกเจ้านี่นำปาน
ได้
เนี่ยพวกมันหายแม่แล้วพยานแม่หายไป
แม่นเหรอมันถาม้มันสิถามว่าอันนี้
โอ ขอกินเด้อบ่
เออแบบนั้น
อืม
แล้วแม่สิให้บ่ ฮะ
น่ะ บึง
เบิ่ง
หยัดเขาคำใหญ่บ่
เอาไหมลูก
อยากเขาคำใหญ่ติลูก
เอาไหม
อุ้ย จักว่าอิหยัง
มันยำคืนได้
คือโลดเขาเหนียวค่ะบ่ยำพ่อเม็ด มันมากล้วยมันพัดยำจับจับอยู่
เนื้อมันบานเลย
ฮะ
แน่ แน่
บ่แค่อาหารเนาะอีก่อน
ไปจักสอบเขา
พอแล้วตัวนี้
ถามบ่
มันสิติดคอ
ได้ร้อย ร้อยเท่าไหร่ได้สองสอบ
หน่อยซอ
ไปสองสอบ
ร้อยเต็มร้อยเต็ม
ดอยเต็ม
ร้อยเต็มบ่
ร้อยก็ครึ่งหนึ่ง
ปีนี้บ่ได้นะมันบ่งาม
กันไป
หน้าอภัยคือคือกัน
เนาะ หน้าไผคือกัน
หน้าเจ้าคือกันบ่
หน้าข่อยแห้งหนัก
คนน่ะบ่
หน้าลำบ่
เออ
ตะกี้
ลำมาแบบ
ตะกี้รักดอยขึ้นไป
เออ
ได้เท่าใดปีนี้
ห้าสิบ
อยู่ในหาคลิป
เป็นน้ำปีเนาะ คือกันทางไหน
บ่เห็นหน้าบ้านนี้เห็นผู้เดียว
ป้าสุก
เอาเฮ็ดผู้เดียว
แม่น
อ้าปากมึงอ่ะ
คนเดียว
ป้าผู้
มาไม่พอไหม
ปาดเองไทยเองบานเอง
อ้าปากมึงเฮ้ย
ป้า
ไม่พอลูก
โอ้
งานแดกงานแดก
เกี่ยวบ่ได้จักเทื่อเอารถมา
ไว้เกี่ยววันนี้เกี่ยวป้อนรถจะเพิ่นโดด ตายบ่เผื่อ
พอแล้ว มาอยู่นำเอานำบ่าว
เก่งเว้ย เฮ็ดผู้เดียวก็ได้
ซักเบิดแล้วบ่
เนาะเออไม่มี
ก็บ่รู้เด้เนาะหญ้าได้เด้อแท้
ไผใส่อยู่นะ
ย่างไปบาดได้ก็พอแต่หญ้า
ไผใส่อยู่นะเฮ็ดจั่งใด
ไปหน้าเทิงหันแน่
มาให้มันกิน
ขอยลงมาอยู่ดุม
อ๋อ
อิหยัง มันจะ
นี่นะเทิงสิได้อยู่ประมาณ ร้อยหกเจ็ดสิบหรือบ่ก็สองร้อยพุ่นน่ะ
อ๋อ
อ้าแล้วเนาะ
หลายแท้ สิไหวบ่
หน้าหน้ามันหลาย
ตอนนั้นจะบ่เห็นนำเขาเจ้า
ตอนนี้ชวนเจ้าเองอ่ะ
แม่น
ส่วนไผส่วนมัน
เออมาชวนมัน
อ๋อ
โอ้ดูดีเนาะ
คักเลย
หน้าไฟหน้ามัน
<laughs> เห็นหน้าไป
บ่ไปซอยเขาเจ้าบ่
มีนะ
มีไฟมาซอยไฟ
อ๋อ
ว้าว
แล้วแล้วก็
อืม
เอาเองเบิดเนาะ
มีแต่ว่าถ้าถ้าพ่นใช้กัน
ไปหนีโลด
มาไม่ใช่ใช้ไฟวะเป็นเรื่องกับน้องเคยซองนะ
หนี
อืม
หนีโลดหนีจากนี่ หนีโลด
โอ้หนา
ทางแนวแนวหนากู
เดี๋ยวโดนนะ
หาเขา
หนี หนีโลดบ่ต้องมา
มาพี่มาเฮามาหนั่ง
กินนะ
เอาเปลี่ยนเป้าหมายบ่บัดนี้
มันอิ่ม
ไอ้กล่องแล้วอยู่ ตกใส่เจ้า